เด็ดหัว สอย นั่งร้าน เด็ดหัว สอยนั่งร้าน
ตามหลักโหราศาสตร์เพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นะครับรัฐบาลจะเป็นช่วงสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ละที่จะเดินหน้าเต็มสูบ นะครับที่ผ่านมามีคนตั้งข้อสังเกตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดนอะไรนิดหน่อยก็โดนด่านิดหน่อยก็โดนด่านะครับสาเหตุหลักๆเพราะเขาเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองบางประการผิดแต่เรื่องของการปรับรัฐมนตรีครั้งนี้ จะเป็นการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่เรียกว่ารุกเพื่อรบนั่นหมายความว่าจากกรณีผลกระทบของกนกวรรณ นะครับและตำแหน่งรัฐมนตรีที่ค้างอยู่หลังการที่ไปเว้งใจจำเป็นจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อปรับกลยุทธ์ทางการเมืองจากเดิมถอยเพื่อรุกเป็นรุกเพื่อรบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่ได้รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการ ขอให้มีการออกหมายจับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ต่อมาเนี่ยศาลก็ไม่มีการออกหมายจับต่อมาเจ้าตัวก็ไปมอบตัว นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าบิดา นะครับและก็คนใกล้ชิดจำนวนมากเลยปรากฏว่าถูกออกหมายจับ เรื่องนี้จะส่งผลอย่างไรกระทบกระเทือนต่อรัฐบาลอย่างไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เราจะทำการยื่นในวันที่ 15 มิถุนายน นะครับเวลา โดยประมาณก็ 10 นาฬิกานะครับ วันที่ 15 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ประเด็นที่2นะครับจากข้อหารือร่วมของเราเนี่ย ยุทธการที่เรากำหนด ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะครับ เด็ดหัว สอย นั่งร้าน เด็ดหัวสอยนั่งร้านนะครับ เพราะฉะนั้น การอภิปรายครั้งนี้ก็จะเป็นการอภิปรายรายบุคคลนะครับเป็นการอภิปรายรายบุคคล ขยายความเด็ดหัวตรงนี้ก็ชัดเจนครับคือตัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ที่เป็นนั่งร้านก็เป็นการอภิปรายรายบุคคล สำหรับประเด็นข้อกล่าวหาของเรานะครับ ก็จะเป็นไปตามกรอบ ยุทธศาสตร์ที่เราได้เคยนำเรียนไว้เรื่องที่1นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวในการบริหารในการแผ่นดินนะครับ เรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกระทำผิดต่อกฎหมายและฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ทุจริตส่อทุจริตเอื้อประโยชน์ นะครับ เรื่องที่4เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา หรือเรื่องที่เราเคยอภิปรายทักท้วงเอาไว้ เรื่องที่5นะครับ เป็นเรื่องของการละเมิด สิทธิมนุษยชนนะครับ เรื่องที่6เนี่ยเป็นการทำลาย ระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ในกรอบ6เรื่องนี้จะเป็นข้อกล่าวหา ตัวรัฐมนตรีนะครับ ที่เราใช้ในการอภิปรายแต่ละท่านแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป โดยสรุปครับ เราใช้ยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้านในการอภิปรายครั้งนี้และก็มั่นใจนะครับว่าข้อมูล จาก6พรรคร่วมเรา นะครับบวกกับ พรรค ไทยศรีวิไลที่จะมาร่วมอภิปรายเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะเขียนลงไปในยตินะครับซึ่งวันที่15เรายื่นตัวยติเองก็จะเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับ
ก็มีมุ่งไปที่3ป.ซึ่งมีพลเอกประวิตรด้วย ตรงนี้เนี่ยในส่วนของเศรษฐกิจไทยคือยังต้องรอฟังการชี้แจงอยู่หรือเปล่าคะ
ในเรื่องของผู้ถูกอภิปรายตอนนี้ที่ผมเห็นรายชื่อ10ชื่อก็มีท่านรองนายกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ อันนี้เพียงแค่ความเห็นส่วนตัวผมว่าในฐานะท่านเป็นรองนายก ซึ่งท่านไม่ได้ดูแลกระทรวงใดเลย นะครับ ดังนั้นว่าการกระทรวงใดที่ถูกอภิปรายเนี่ยนะครับ ก็ควรจะรับผิดชอบ ส่วนในตัวเรื่องของท่านเนี่ยท่านดูแลภาพกว้างอันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูสาระสำคัญอีกที
แสดงว่ายังไงก็คือไว้วางใจพลเอกประวิตรใช่ไหมคะ
ก็ต้องดูครับแต่ผมมีความเชื่อมั่นว่าท่านตลอดเวลาที่ผมรู้จักท่านมาท่านไม่ใช่คนอย่างที่หลายสื่อหลายสำนักเข้าใจนะครับ
แล้วรัฐมนตรีพลังประชารัฐคนอื่นๆนะครับ ไม่
นี่น่าเป็นห่วงตรงๆครับ
น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงกี่คนคะ
ยกเว้นท่านรองนายกทุกคนน่าเป็นห่วง
เศรษฐกิจไทยล็อกเป้าที่จะอภิปรายคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เรามีมารยาทเราไม่อภิปรายแต่เราดูว่าฝ่ายค้านเขาอภิปรายยังไง
ใครน่าห่วงสุดคะท่านชัยวุฒิท่านสุชาติค่ะ
แต่น้องเกดก็ถามอยู่เลย
งานนี้เลขาธิการปปช.เปิดเผยว่าปปช.ได้ยื่นขอให้ศาลออกหมายจับนางกมลวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหลังไม่มารายงานตัวคดีบุกรุกที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งผู้ต้องหาไม่มารายงานตัวทั้งหมด 6 คนรวมทั้งนายสุนทรวิลาวัลย์พ่อของนางกนกวรรณด้วย ต่อมาเนี่ยนะครับปปช.ก็แจ้งว่าศาลมีการออกอนุมัติหมายจับต่อเวลา 19 นาฬิกา4 คนได้แก่นางสุนทรวิลาวัลย์นะครับนายสุนทร แล้วก็นางสุปรางคันธารมนายสมศักดิ์หีบเงิน และนายคณิตเพชรประดับนะครับส่วน2คนไม่ถูกออกหมายจับคือนางกนกวรรณและนางสาวน้อยตุ้ม พันธ์เนื่องจากเชื่อว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีซึ่งต่อมาก็ นางกนกวรรณก็ได้เข้ามอบตัวนะครับต่อปปช.นะครับอย่างเป็นทางการสุบิดาก็จะไปมอบตัวกับอัยการนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ฝ่ายค้าน ก็ยืนยันจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนนะครับแล้วก็จะดำเนินการขับไล่รัฐบาลให้ได้มีเป้าหมายทั้งหมด9คนในขณะที่ธรรมนัส พรหมเผ่านะฮะก็ยืนยันบอกว่าบิ๊กป้อมไม่ผิดป้องแต่บิ๊กป้อมแต่ส่วนคนอื่นนั้นก็น่าหวาดเสียวแต่อย่างไรก็ตามธรรมนัสนั้นนะครับจะไม่มีการอภิปรายรัฐบาลประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง อย่างที่ผมเคยทำคลิปให้หุ้นส่วนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดขึ้นตอนนี้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะมี3ยกยกที่1งบประมาณวาระ1ยกที่2งบประมาณวาระ2ยกที่3เป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เราพูดถึงนี่คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนี้นะครับฝั่งฝ่ายค้านก็ยืนยันนะครับว่าจะอภิปรายทั้งหมด9คน นะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับมีรัฐมนตรีโดนไปด้วย นะครับการอภิปรายครั้งนี้จนถึงขณะนี้ก็แน่นอนนะฮะเรื่องของกนกวรรณนี่คงจะเป็นประเด็นถ้าไม่ลาออกนะคงจะเป็นประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน นะครับ ซึ่งแน่นอนนะสิ่งที่ตามมาการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับถ้าพรรคร่วมรัฐบาลสามารถเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันได้ปัญหาจะไม่ตามมา แต่ถ้าเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันไม่ได้ นะครับแต่การว่าง่าย นะครับโอกาสที่จะมีการยุบสภาหรืออุบัติเหตุทางการเมืองก็จะเกิดขึ้นเป็นไปได้สูงมาก นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจนถึงขนาดนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมเคยเรียนไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ในเชิงงานสังเคราะห์ว่า 1 สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตอนนี้นะครับต้องมีการปรับรัฐมนตรีอย่างน้อย2คนนะครับคือตำแหน่งเดิมของธรรมนัสและตำแหน่งเดิมของนฤบลนะครับต้องปรับแต่ปรับคราวนี้นะครับต้องปรับให้ครบ36คนนะครับเพราะตำแหน่งมันยังไม่ครบก็เอาให้ครบ36คนนะครับพอครบ36คนที่ต้องพิจารณานะครับคือ1ธรรมนัส2ชัดเตาปูนนะครับ2พรรคการเมืองเนี่ยมีความจำเป็น ที่ต้องพิจารณาและคราวนี้ก็มาอีกหนึ่งของกนกวรรณ นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่ นะครับทางพรรคภูมิใจไทยเพราะเขามาจากสายพรรคภูมิใจไทยเป็นโควต้าของพรรคภูมิใจไทยว่าภูมิใจไทยจะแก้วิธีไหนนะครับจะให้ลาออกก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือจะเปิดให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วค่อยปรับรัฐมนตรีอันเนี้ยเกมมันบีบให้ต้องปรับรัฐมนตรีละ ทำไมอ่ะ นะฮะย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับหุ้นส่วนที่มาทีหลังทำไมต้องปรับรัฐมนตรีในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีการปลดรัฐมนตรีไป2คนในรอบที่แล้วรอบนี้ นะครับปลดแล้วทำไมไม่ปรับนะไม่ปรับเพิ่มตำแหน่งขึ้นนะสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเพื่อที่จะใช้ในการต่อรองในการทำงานแต่คราวนี้เกมเนี้ยเป็นเกมสุดท้ายละนะเพราะรัฐบาลจะครบรอบ4ปีละ นะครับพอพ้นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จก็ประมาณอย่างช้าก็ไม่เกินสิงหาคมนะครับต้องมีการปรับรัฐมนตรี เพราะตามหลักโหราศาสตร์เพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นะครับรัฐบาลจะเป็นช่วงสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ละที่จะเดินหน้าเต็มสูบ นะครับที่ผ่านมามีคนตั้งข้อสังเกตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดนอะไรนิดหน่อยก็โดนด่านิดหน่อยก็โดนด่านะครับสาเหตุหลักๆเพราะเขาเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองบางประการผิดแต่เรื่องของการปรับรัฐมนตรีครั้งนี้ จะเป็นการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่เรียกว่ารุกเพื่อรบนั่นหมายความว่าจากกรณีผลกระทบของกนกวรรณ นะครับและตำแหน่งรัฐมนตรีที่ค้างอยู่หลังการที่ไปเว้งใจจำเป็นจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อปรับกลยุทธ์ทางการเมืองจากเดิมถอยเพื่อรุกเป็นรุกเพื่อรบนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
พระราชินีพระองค์ทรงศรีสง่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาคู่ขวัญราชาแห่งฟ้าสยามพระพักตร์เพลิดเพลิวประหนึ่งดวงแก้วแวววาว พระทัยดังทองอาราม พระนามเทพธิดาโส พิน พระราชินี พระเป็นศักดิ์ศรีของชาติประทับพระราชอาสน์เบื้องซ้ายกษัตริย์ราชวงศ์จักริน บำบัดทุกข์บำรุงสุขไทยทั้งแผ่นดินน้ำพระทัยแผ่ไปไม่สิ้นชโลมพื้นดิน กิ่นทองของไทย3 มิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมีจักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินีทรงพระ เจริญ3 มิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมีจักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินี ทรงพระ เจริญ